Step down ของเรา small down for about เครื่องจักรชีวภาพที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ ข้อความนี้แสดงให้เห็นอวัยวะสำคัญบางส่วนของร่างกาย และเราจะเจาะลึกว่าพวกมันทำงานร่วมกันอย่างไร ลองจินตนาการถึงร่างกายว่าเป็นเมืองหนึ่ง อวัยวะแต่ละส่วนก็เหมือนอาคารที่มีหน้าที่เฉพาะตัว ยกตัวอย่างเช่น ปอดซึ่งอยู่ด้านบนสุด มีบทบาทคล้ายโรงบำบัดน้ำเสียของเมือง ทำหน้าที่ดึงออกซิเจนจากอากาศและกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์คล้ายกับตัวกรองที่กรองน้ำด้านข้างปอดคือหัวใจ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนสถานีปั๊มน้ำมัน สูบฉีดเลือดไปตามหลอดเลือด ที่เป็นเสมือนเครือข่ายถนน ในเมืองเลือดจะลำเลียงออกซิเจน และสารอาหารให้กับทุกเซลล์ ราวกับบริการส่งอาหารไปตามร้านต่างๆ ตรงกลาง คือตับ ซึ่งเปรียบได้กับศูนย์รีไซเคิลของเมือง ตับจัดการสิ่งที่เป็นขยะ และเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่ร่างกายใช้ประโยชน์ได้ ในขณะเดียวกันก็เก็บพลังงานสำรองไว้ใช้ในอนาคต บริเวณท้องมีกระเพาะอาหาร และลำไส้ทำหน้าที่เหมือนโรงงานอาหารของร่างกาย ที่ซึ่งอาหารถูกย่อยและดูดซึมสารอาหาร ลองนึกถึงโรงงานที่นำวัตถุดิบมาผลิตเป็นสินค้าเลย นั่นคือวิธีทำงานของระบบย่อยอาหารสุดท้าย คือ และกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นระบบระบายน้ำเสียไตกรองเลือด และส่งของเสียไปยังกระเพาะปัสสาวะ เพื่อเก็บไว้ก่อนขับออกจากร่างกาย อย่าลืมกล้ามเนื้อและโครงกระดูกที่ช่วยให้ร่างกายคงรูปและแข็งแรง เหมือนอาคารและโครงสร้างสาธารณูปโภคของเมือง ลองจินตนาการถึงร่างกาย ว่าเป็นเมืองอันน่าทึ่งและมีการจัดการเป็นระบบ โดยที่แต่ละส่วนมีบทบาทสำคัญ ตอนนี้เมื่อเรามีภาพรวมแล้ว เราจะไปดูกันในรายละเอียด ตามมาเลย ออกซิเจนหรือโอโซนมีความสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์เรา และแทบจะทุกชีวิตบนโลกเลยทีเดียว มันคือแก๊สที่เราสูดเข้าไปทุกครั้งที่เราหายใจเข้า แต่ทำไมออกซิเจนจึงสำคัญนัก เริ่มจากตัวเราก่อน เมื่อเราหายใจเข้า ออกซิเจนจะถูกลำเลียงผ่านกระแสเลือดไปยังเซลล์ เซลล์จะใช้ออกซิเจนในการสร้างพลังงาน เปรียบเสมือนรถยนต์ที่ต้องการเชื้อเพลิงเพื่อขับเคลื่อน หากไม่มีออกซิเจน ร่างกายเราจะไม่สามารถทำงานได้ แต่ว่าออกซิเจนมาจากไหน พืชมีบทบาทสำคัญตรงนี้ เพราะพืชปล่อยออกซิเจนออกมาในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง กระบวนการที่พืชเปลี่ยนพลังงานแสง น้ำ และคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นพลังงานและออกซิเจน ลองจินตนาการว่าพืชเป็นโรงงานผลิตออกซิเจน ของโลกเราเลยก็ว่าได้ หากไม่มีพืช เราคงไม่มีออกซิเจนให้หายใจ เส้นทางของออกซิเจนจึงเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรที่น่ามหัศจรรย์ เราใช้ออกซิเจน ส่วนพืชก็เติมออกซิเจนกลับเข้ามา เป็นตัวอย่างที่สวยงามของการเชื่อมโยงกันของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ คาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู เป็นแก๊สที่มีบทบาทสำคัญในวัฏจักรชีวิต ทุกครั้งที่เราหายใจออกเราปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการที่เซลล์ของเราสร้างพลังงาน แล้วคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดหายไปไหน คำตอบอยู่ที่ พืช พืชจะรับคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศ และใช้มันในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง กระบวนการเดียวกันกับที่สร้างออกซิเจนให้เราที่ว่าพืชหายใจกลับทางกับเรา พวกมันนำคาร์บอนไดออกไซด์ของเราไปเปลี่ยนเป็นพลังงานและออกซิเจน ลองนึกถึงความปลื้มทางมนุษย์กับพืช เราหายใจเอาออกซิเจนเข้าและปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออก ในขณะที่พืชทำตรงกันข้ามเป็นความสมดุลที่น่าอัศจรรย์ ซึ่งสิ่งมีชีวิตบนโลกต่างพึ่งพาอาศัยกัน แต่คาร์บอนไดออกไซด์ไม่เพียงแค่เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรธรรมชาติเท่านั้น แต่มันยังเป็นแก๊สเรือนกระจกที่มีผลต่อสภาพภูมิอากาศของเราอีกด้วย ดังนั้นจะเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะเข้าใจที่ห้างคุณค่าทางชีวภาพ และผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมของคาร์บอนไดออกไซด์ เรามาดูอวัยวะในร่างกายกัน ให้ละเอียดขึ้น แต่ละอวัยวะมีหน้าที่สำคัญในการทำให้เรามีชีวิตและสมดุล ภาพนี้แสดงให้เห็นอวัยวะหลักและตำแหน่งของมันในร่างกาย เริ่มด้วยปอด ซึ่งเป็นอวัยวะขนาดใหญ่สองข้างด้านบน ทำหน้าที่สำคัญในการนำออกซิเจนจากอากาศเข้าและกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ เราอาจบอกว่าปอดคือมอเตอร์การหายใจ ปอดคือหัวเข้า ซึ่งจะมาเป็นชื่อหัวใจของร่างกาย มันถูกเทลงการเรียนในข้างและนำออกซิเจนออกจากสารบางทุกส่วนของเรา ถ้าเราทำให้สนาวโซติติเป็นโรงงานเคมี ของร่างกายทำหน้าที่กำจัดสารอันตราย เก็บพลังงาน และช่วยจัดการสารอาหารจากอาหารที่เรารับประทาน ส่วนไตและกระเพาะปัสสาวะทำงานร่วมกันเพื่อกรองของเสียจากเลือด และเก็บในกระเพาะปัสสาวะจนกว่าจะขับออกได้ ในบริเวณท้องคือระบบย่อยอาหาร กระเพาะและลำไส้ซึ่งเปลี่ยนอาหารที่เรากินให้กลายเป็นพลังงานและสารอาหาร ปิดท้ายด้วยกล้ามเนื้อและโครงกระดูก ที่ทำให้ร่างกายมีรูปทรงและแข็งแรง ตลอดจนหลอดน้ำเหลืองที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันของเรา แต่ละอวัยวะทำงานร่วมกันดังเครื่องจักรที่ผสานกันอย่างลงตัว เพื่อให้เรามีชีวิตและสุขภาพดี ลองมองว่าร่างกายเป็นทีม สมาชิกแต่ละคนที่มีบทบาทเฉพาะและขาดไม่ได้ หัวใจเป็นหนึ่งในอวัยวะที่น่าทึ่งที่สุดในร่างกายและจำเป็นต่อชีวิต มันทำงานเป็นเหมือนปั๊มของร่างกายที่ไม่เคยหยุดแม้แต่ตอนนอน หัวใจแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แต่ละฝั่งมีโพรงสองห้องที่ทำงานร่วมกันเพื่อหมุนเวียนเลือดไปทั่วร่างกาย ฝั่งขวาจะสูบฉีดเลือดไปยังปอดเพื่อรับออกซิเจน ส่วนฝั่งซ้ายจะส่งเลือดที่มีออกซิเจนออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เลือดที่หัวใจสูบฉีดก็เหมือนระบบขนส่งของร่างกาย มันนำพาออกซิเจน และสารอาหารไปยังทุกเซลล์ ในขณะเดียวกันก็ช่วยกำจัดของเสียและคาร์บอนไดออกไซด์หัวใจ จึงไม่ใช่แค่ปั๊มธรรมดา แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของระบบทำความสะอาดของร่างกาย ทำงานประสานกับปอดและหลอดเลือด เพื่อให้เราหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออก และรักษาสมดุลของร่างกาย ลองนึกถึงปั๊มน้ำในสถานีที่ส่งน้ำผ่านท่อไปยังทุกบ้านในเมืองหัวใจ ก็ทำหน้าที่แบบเดียวกัน คอยส่งมอบสิ่งที่ร่างกายต้องการไปทุกๆส่วน มันคือเครื่องยนต์ของร่างกายอย่างแท้จริง เส้นฮีลีเพื่อให้หัวใจสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์จำเป็นต้องมีเครือข่ายหลอดเลือดที่กระจายไปทั่วร่างกาย เครือข่ายนี้เรียกว่าระบบไหลเวียนโลหิต ประกอบด้วยหลอดเลือดแดง หลอดเลือดฝอย และหลอดเลือดดำ หลอดเลือดแดงเปรียบเสมือนทางหลวงใหญ่ของร่างกาย ทำหน้าที่ขนส่งเลือดที่มีออกซิเจนจากหัวใจไปยังอวัยวะ และเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย ในหลอดเลือดแดง เลือดไหลแรงและเร็วเหมือนถนนที่มีการจราจรหนาแน่น พอเลือดไหลไปถึงหลอดเลือดฝอยซึ่งมีขนาดเล็กมาก ทางหลวงก็เปลี่ยนเป็นซอยเล็ก และลงในระดับที่เลือดสามารถถ่ายเทออกซิเจน และสารอาหารสู่เซลล์ และรับของเสียอย่างคาร์บอนไดออกไซด์กลับมา เปรียบได้กับรถส่งของที่ส่งพัสดุตรงถึงบ้าน สุดท้าย หลอดเลือดที่เป็นถนนย้อนกลับ เพื่อนำเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์กลับคืนสู่หัวใจ และสูบฉีดไปยังปอดเพื่อรับออกซิเจนใหม่ วงจรนี้ดำเนินต่อเนื่องตลอดเวลา เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ได้ หลอดเลือดแดง หลอดเลือดฝอย และหลอดเลือดดำ จึงเป็นระบบโลจิสติกอันสมบูรณ์แบบ ที่แต่ละส่วนมีหน้าที่สำคัญในการรักษาสุขภาพและการทำงานของร่างกาย การทำงานของหัวใจแบ่งออกเป็นวงจร หก ขั้นตอน และจะเกิดซ้ำอย่างไม่สิ้นสุด เพื่อให้เรามีชีวิตขั้นแรกเลือดที่ขาดออกซิเจน จะหายเข้าสู่หัวใจ มันเดินทางมาจากทั่วร่างกายผ่านหลอดเลือดดำ และตอนนี้ต้องการรับการเติมออกซิเจนใหม่ หัวใจจะส่งเลือดนี้ไปยังปอด เพื่อเติมออกซิเจนในปอดเลือด จะได้รับออกซิเจน และกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป ซึ่งเราหายใจออกเลือดที่มีออกซิเจนแล้ว จะกลับมาที่หัวใจอีกครั้ง พร้อมจะถูกสูบฉีดไปทั่วร่างกาย หัวใจจะส่งเลือดที่มีออกซิเจนผ่านหลอดเลือดแดงไปยังอวัยวะและเนื้อเยื่อต่างๆทั่วทั้งร่างกาย เลือดนี้จะส่งออกซิเจนและสารอาหารให้เซลล์และรับของเสียอย่างคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อเลือดไหลผ่านหลอดเลือดฝอยสารต่างๆ จะถูกแลกเปลี่ยน และถ้าเยที่สุดเลือดที่ขาดออกซิเจน จะไหลกลับสู่หัวใจ ทางหลอดเลือดดำวงจร นี้จะเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นกระบวนการหมุนเวียนนี้ คือภารกิจสำคัญของหัวใจ ซึ่งดำเนินต่อไปไม่หยุดยั้งเพื่อให้ทุกเซลล์ในร่างกาย ได้รับสิ่งที่จำเป็นสำหรับการมีชีวิต ปอดเป็นส่วนสำคัญของการหายใจ มีบทบาทสำคัญในการทำให้เรามีชีวิต ประการแรก ปอดช่วยให้เราสูดออกซิเจนและขับคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งออกซิเจนเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อเซลล์ของเรา ขณะที่คาร์บอนไดออกไซด์เป็นของเสียที่ต้องกำจัด ภายในปอดมีถุงลมเล็กๆเรียกว่าถุงลมปอด ซึ่งเป็นจุดที่เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สอย่างแท้จริง ถุงลมปอดเหล่านี้ มีลักษณะคล้ายพวงองุ่น และสร้างพื้นที่ผิวขนาดใหญ่ เพื่อรับออกซิเจนจากอากาศที่เราหายใจเข้า และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกปอด ยังมีหน้าที่กรองสิ่งแปลกปลอม ช่วยป้องกันอนุภาคหรือสารที่เป็นอันตรายในอากาศที่เราหายใจ เปรียบได้กับตัวกรองอากาศของร่างกาย ทราบไหมว่าปอดเป็นหนึ่งในอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของเรา ถ้าเราสามารถคลี่ถุงลมปอดทั้งหมดออก พื้นที่ผิวรวมอาจเท่ากับสนามเทนนิสเลยทีเดียว นับเป็นการปรับตัวที่น่าทึ่ง เพื่อให้เราได้รับออกซิเจนเพียงพอ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณสูดหายใจลึก จงนึกถึงงานหนักที่ปอดกำลังทำอยู่เบื้องหลัง เพื่อให้คุณมีชีวิตอยู่ ตับเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่หลากหลายและสำคัญมากในร่างกายของเรา มันตั้งอยู่ใต้กระดูกซี่โครงด้านขวา และทำหน้าที่เป็นโรงงานเคมี ของร่างกายก่อนอื่น ตับจะเปลี่ยนอาหารและเครื่องดื่มที่เราบริโภคให้เป็นพลังงานและวัสดุพื้นฐานที่ร่างกายต้องการที่นี่เอง ที่อาหารถูกแปลเป็นเชื้อเพลิงสำหรับเซลล์ตับ ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนระบบกรองกำจัดสารที่เป็นอันตราย เช่นแอลกอฮอล์ยาและสารพิษต่างๆจากเลือด ป้องกันไม่ให้ร่างกายได้รับพิษ นอกจากนี้ ตับยังเป็นที่เก็บวิตามิน และสารสำคัญอื่นๆ เช่นธาตุเหล็กและวิตามิน เอ ไว้ใช้ในภายหลังสุดท้ายตับยังผลิตน้ำดี ซึ่งจะถูกเก็บไว้ในถุงน้ำดี และช่วยย่อยไขมันในอาหารที่เรากิน หากไม่มีน้ำดี ร่างกายจะดูดซึมไขมันได้ยากขึ้น ลองคิดถึงตับในฐานะเวิร์กช็อปอเนกประสงค์ของร่างกาย ที่ทำงานตลอดเวลา เพื่อดูแลสุขภาพและความสมดุลของเรา ไตเป็นเหมือนโรงงานบำบัดของร่างกาย แม้จะมีขนาดไม่ใหญ่ แต่กลับมีความสำคัญอย่างมากต่อสุขภาพของเรา ในแต่ละวัน จะกรองเลือดประมาณไม่บแปดสิบลิตร ลองจินตนาการถึงสถานีบำบัดน้ำขนาดใหญ่ ที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อขจัดของเสีย และรักษาสมดุลในร่างกายระหว่างการกรองนี้ ไตจะกำจัดของเสียและน้ำส่วนเกินออกจากเลือด ทั้งหมดนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นปัสสาวะ ซึ่งเราขับออกมาในที่สุด นี่คือวิธีที่ร่างกายกำจัดสิ่งที่ไม่ต้องการ แต่ไตไม่ได้ทำเพียงแค่นั้น ถ้ายังช่วยควบคุมสมดุลของเกลือในร่างกายอีกด้วย เช่นถ้าคุณกินขนมมันฝรั่งทอดไต จะช่วยให้ร่างกายไม่เก็บเกลือไว้มากเกินไป โดยขับเกลือส่วนเกินออกทางปัสสาวะ หากไม่มีไตร่างกายจะเต็มไปด้วยของเสีย และสี ยูสมลุงความ in an allen routine grill. ยิมองดาฟรนูแต่จนดื่มน้ำอินทามที่แคนที่มีรสเค็ม นี่สื่อระลึกถึงงานหนักของไต ที่ทำให้คุณแข็งแรงสมดุลดูเธอดูเพราะนั่นสิ่งชั้นนอกสุดของร่างกายและเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของเรา แต่ผิวหนังไม่ใช่แค่เปลือกคลุมธรรมดา มันประกอบด้วยสามชั้น ชั้นแรกคือหนังกำพร้า ทำหน้าที่เป็นกำแพงกันสิ่งแปลกปลอม เช่นแบคทีเรียไวรัส และภัยคุกคามจากภายนอกผิว ยังสร้างใหม่อยู่ตลอดเวลา ทำให้เรามีชั้นป้องกันที่สดใหม่เสมอ ใต้หนังกำพร้าคือหนังแท้ ซึ่งเป็นที่อยู่ของหลอดเลือดเส้นประสาทรูขุมขน และต่อมเหงื่อในชั้นนี้เอง ที่เรารู้สึกถึงอุณหภูมิ สัมผัส และความเจ็บปวด รวมถึงขับเหงื่อเพื่อควบคุมอุณหภูมิร่างกาย และชั้นในสุด คือชั้นใต้ผิวหนัง ประกอบด้วยเนื้อเยื่อไขมันที่ช่วยรักษาความอบอุ่นเป็นแหล่งพลังงานสำรอง และช่วยป้องกันอวัยวะภายในจากการกระแทก แต่ผิวหนังก็ยังมีหน้าที่อื่นอีก มันป้องกันเราไม่ให้บาดเจ็บและติดเชื้อ และช่วยให้ร่างกายสื่อสารกับโลกภายนอก ผ่านการสัมผัส และการปรับอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นครั้งหน้าที่คุณมองดูผิวของคุณจงระลึกว่ามันทำงานเงียบๆมากมายแค่ไหน เพื่อปกป้องและทำให้ร่างกายสมดุล ระบบโครงกระดูกคือโครงสร้างหลักของร่างกาย และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราสามารถเคลื่อนไหวและมีชีวิตประจำวันได้ เริ่มจากโครงสร้างก่อนสเกตของผู้ใหญ่ ประกอบด้วยกระดูกประมาณสามร้อยหกชิ้น กระดูกเหล่านี้ถูกยึดเข้าด้วยกันด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเช่นเอ็นและเส้นเอ็น รวมถึงมีข้อต่อที่มีกระเป๋าหุ้ม เพื่อให้เราสามารถขยับได้ หากไม่มีการทำงานร่วมกันนี้เราคงเดินวิ่ง หรือแม้แต่เต้นไม่ได้แล้ว ระบบโครงกระดูกทำอะไรอีก มันมีบทบาทสำคัญต่อการดำรงชีวิต อันดับแรก มันให้โครงสร้างและการพยุงแก่อวัยวะทั้งหลาย ลองนึกถึงมันเหมือนนั่งร้านที่ค้ำยันอาคารทะเลหากไม่มีโครงสร้างทุกอย่าง คงพังลงมาประการที่สอง กระดูกยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันอวัยวะภายใน เช่นกะโหลกป้องกันสมอง และกระดูกทรวงอก ป้องกันหัวใจและปอด สุดท้ายระบบโครงกระดูกยังทำงานร่วมกับกล้ามเนื้อ เพื่อให้เราเคลื่อนไหวได้ทุกครั้งที่คุณยกแขนวิ่งแข่ง หรือแม้แต่อย่างง่ายๆ แค่ลุกจากเก้าอี้ กระดูกกับกล้ามเนื้อ ก็ทำงานสอดประสานกันอย่างไร้ที่ติ นั้น คราวหน้าที่คุณเห็นโครงกระดูกในภาพหรือในพิพิธภัณฑ์จงนึกถึงความมหัศจรรย์ของมัน นี่คือโครงสร้างและเครื่องจักรการเคลื่อนไหวของร่างกาย ระบบกล้ามเนื้อคือสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเราขยับได้มีแรง และมีการควบคุมมันเป็นเครือข่ายที่ซับซ้อน และทำงานสอดประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ กล้ามเนื้อแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ กล้ามเนื้อโครงกระดูก คือกล้ามเนื้อที่ยึดติดกับกระดูก และอยู่ภายใต้การควบคุมของเรา เป็นกล้ามเนื้อที่เราใช้เดินยกของ และแม้แต่ยิ้ม ส่วนกล้ามเนื้อเรียบเป็นกล้ามเนื้อที่ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของจิตใจ เราพบได้ในอวัยวะภายในเช่นลำไส้ และช่วยทำหน้าที่ต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องสั่งการ เช่นการเคลื่อนที่ของอาหารในระบบย่อยสุดท้าย กล้ามเนื้อหัวใจคือกล้ามเนื้อที่มีลักษณะเฉพาะ ทำหน้าที่ให้หัวใจเต้นและสูบฉีดเลือดทั่วร่างกายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วระบบกล้ามเนื้อทำอะไรบ้าง อันดับแรก มันทำให้เราขยับได้ ตั้งแต่การวิ่งไปจนถึงการกระพริบตา นอกจากนี้ยังช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดี เพราะกล้ามเนื้อหัวใจสูบฉีดเลือด และกล้ามเนื้อเรียบก็ช่วยอวัยวะภายในทำงาน เช่น การเคลื่อนอาหารในระบบย่อย ลองมองว่ากล้ามเนื้อคือมอเตอร์ของร่างกาย มันทำงานแต่แท่งเบสสามบารู้ตัวและไม่รู้ตัว In your Fitzbrace in High Void Garhaf สะพานเชื่อมโยงระหว่างเรากับชีวิตทุกลมหายใจ ที่คุณสูดเข้าเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ซับซ้อนและประสานงานกันอย่างดี ซึ่งช่วยให้ร่างกายมีชีวิตอยู่ได้ เมื่อคุณหายใจเข้าปอด จะรับออกซิเจนจากอากาศ และออกซิเจนนี้จะถูกส่งต่อไปยังเลือด เพื่อเดินทางไปยังทุกเซลล์ในร่างกาย เซลล์เหล่านี้ใช้ประโยชน์จากออกซิเจนในการสร้างพลังงาน ซึ่งเป็นพลังงานที่คุณต้องใช้ในการขยับตัวคิดและดำรงชีวิตพร้อมกันนั้น การหายใจก็ช่วยให้กำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นของเสีย ที่เกิดจากกระบวนการสร้างพลังงานคาร์บอนไดออกไซด์ถูกนำกลับจากเซลล์สู่ปอด และคุณหายใจออกมันไป การหายใจยังมีมากกว่าการแลกเปลี่ยนแก๊ส มันสามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการของร่างกาย เมื่อคุณวิ่ง คุณจะหาย Novar Dailing less time to gathered and port right Hasik strict taling Gary Bergerf เครือข่ายที่จำเป็นต่อการมีชีวิตของร่างกายเรา เป็นเพราะระบบนี้เอง ที่เราสามารถนำออกซิเจนจากอากาศรอบตัว เข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้ ออกซิเจนจะเดินทางจากปอดเข้าสู่กระแสเลือด และไหลเวียนต่อไปยังทุกเซลล์ในร่างกาย ทุกลมหายใจที่เราสูดเข้าช่วยให้เซลล์มีพลังงานใช้ในการทำงาน แต่ไม่ใช่แค่ออกซิเจนเท่านั้น ระบบหายใจยังช่วยให้เราขับคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นของเสียจากกระบวนการสร้างพลังงานโดยการหายใจออก เราจึงล้างของเสียออกจากร่างกาย และเตรียมพร้อมสำหรับการหายใจครั้งถัดไป ดังนั้นทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าและออก อย่าลืมคิดถึงระบบอันน่าทึ่งนี้ที่ทำงานต่อเนื่องไม่หยุดยั้งเพื่อให้คุณมีชีวิต คลอริเดฟหลอดลม ส่วนประกอบสำคัญในระบบหายใจ ที่ทำให้มั่นใจได้ว่าอากาศจะเดินทางไปถูกที่ กล่องเสียงทำหน้าที่เป็นเส้นทางหลักสำหรับอากาศ โดยนำอากาศจากลำคอลงไปยังหลอดลมและเข้าสู่ปอด ลองนึกถึงมันเหมือนทางหลวงที่จัดสรรอย่างดี เพื่อให้อากาศไหลได้สะดวก แต่นอกจากทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศ กล่องเสียงยังเป็นจุดกำเนิดของเสียงด้วย เพราะมีกล้ามเนื้อสายเสียง หรือเส้นเสียง ที่จะสั่นสะเทือน เมื่อเราพูดร้องเพลง หรือหัวเราะทำให้กล่องเสียงเป็นส่วนสำคัญของการสื่อสาร ถัดลงไปคือหลอดลมที่แยกออกเป็นสองแขนง หรือหลอดลมใหญ่นำอากาศไปยังปอดทั้งสองข้าง เป็นช่องทางหลักที่นำน้องออกซิเจนของเราให้เข้าไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของปอด เพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส ดังนั้น ข้าเองได้แกลิฟงเสียงจงระลึกถึงบาทของคลองเสียง และหลอดลมที่ช่วยทั้งส่งแขาด และทำให้เราสามารถปรุงเสียงได้วิซัมเบจิลิสปอด โรงงานผลิตออกซิเจนของร่างกายของเราทำงานคล้ายกับถุงขนาดใหญ่ที่มีลักษณะนุ่มและเป็นรูพรุน ภายนั้นเต็มไปด้วยถุงลมเล็กๆ ที่เรียกว่าถุงลมปอด alveoli แล้วถุงลมเหล่านี้ทำอะไร ที่นี่เองที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สอย่างแท้จริง เมื่อคุณหายใจเข้า ถุงลมจะรับออกซิเจนจากอากาศ และส่งต่อไปยังเลือด เพื่อนำออกซิเจนไปยังเซลล์ทั่วร่างกาย เพื่อให้พลังงานในเวลาเดียวกัน เลือดจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ของเสียจากการทำงานของเซลล์ กลับเข้าสู่ถุงลมและคุณจะหายใจออก วัฏจักรที่ไม่หยุดหย่อนนี้เป็นกุญแจสำคัญต่อการคงอยู่ของเรา ปอดทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่หยุดพัก ถือเป็นระบบที่มหัศจรรย์ และมักถูกมองข้าม กระจายเฮอร์ เป็นสมาร์ทโรงงานของร่างกาย ทุกคำที่คุณเคี้ยว คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันน่าอัศจรรย์ในระบบย่อยอาหาร รีเริ่มกันที่ปาก ที่ซึ่งฟันและน้ำลายทำหน้าที่ย่อยอาหารเบื้องต้น จากนั้นอาหารจะลงตามหลอดอาหารสู่กระเพาะในกระเพาะอาหาร จะถูกผสมกับกรดและเอนไซม์ที่มีความเข้มข้นสูง เพื่อสลายอาหารต่อจากการเคี้ยว จากนั้นอาหารจะเข้าสู่ลำไส้เล็ก ซึ่งเป็น ของร่างกายที่นี่ วิตามินแร่ธาตุและพลังงานจะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือด เพื่อส่งไปยังเซลล์ทั่วร่างกาย แต่กระบวนการยังไม่จบในลำไส้ใหญ่ จะมีการดูดซึมน้ำและเกลือออกจากกากอาหาร เหลือเป็นส่วนที่ร่างกายไม่ต้องการก่อนขับถ่ายออกในที่สุด การย่อยอาหาร In some Gotham bro Sweeney see te corpus battling on. Rima Arngen to braids of Patanthum to me you two gitchgum ingorn tand some porcupin. Gan with you members chon twing back some by nice road zaven yoith tum heen fight sunline. ก็เพราะเมื่อเรากัดเคี้ยวอาหารจะถูกย่อยเชิงกลด้วยฟัน ทำให้ชิ้นเล็กลง สะดวกต่อระบบย่อยในขั้นถัดไป ในขณะเดียวกันกระบวนการทางเคมีก็เริ่มทำงานน้ำลาย จากต่อมน้ำลาย ไม่เพียงทำให้อาหารกลืนได้ง่ายขึ้น แต่ยังมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรตตั้งแต่ปากเลยทีเดียว นี่คือตัวอย่างที่น่าทึ่งของการทำงานร่วมกัน ระหว่างการย่อยเชิงกลและการย่อยย่อยทางเคมี ที่เตรียมอาหารทำสแหนทัดที่ pastry toth การเคลื่อนบรฟอาหารลงสู่กระเพาะ You know what you seal mer how curve is extinct mer prefort fine ท่อกล้ามเนื้อยาวที่ส่งอาหารไปยังกระเพาะกระบวนการเคลื่อนตัวนี้ เกิดจากการบีบตัวเป็นจังหวะของกล้ามเนื้อในหลอดอาหาร คล้ายคลื่นที่ดันอาหารลงไปด้านล่าง คือกระเพาะอาหารที่มีสภาพแวดล้อมแตกต่างออกไป กระเพาะ ซึ่งเป็นถุงกล้ามเนื้อจะผสมอาหารกับน้ำย่อยที่มีกรดเข้มข้นและเอนไซม์เพปซินที่ช่วยย่อยโปรตีน กระเพาะทำหน้าที่คล้ายเครื่องปั่นอาหารย่อยเชิงกล ด้วยการบีบเคลื่อนและย่อยเชิงเคมีด้วยกรดและเอนไซม์เพื่อเปลี่ยนอาหารให้เป็นของเหลวข้น ก่อนส่งเข้าสู่ลำไส้เล็กเพื่อย่อยและดูดซึมต่อที่นี่ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการย่อยอาหารอย่างเข้มข้น และเป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่ Number took warrior forward and have toward yak sank and to membrane knob through burst you above toast timing ที่แท้จริงของการย่อยอาหารเกิดขึ้นที่นี่ อาหารจะถูกผสมกับน้ำดีจากถุงน้ำดีและน้ำย่อยจากตับอ่อน น้ำดีจะช่วยย่อยไขมันส่วนน้ำย่อยจากตับอ่อนประกอบด้วยเอนไซม์ที่ช่วยย่อยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตให้กลายเป็นโมเลกุลเล็กลง จนร่างกายดูดซึมได้เปรียบเสมือนอาหาร ได้เจอกล่องเครื่องมือทางเคมีที่มีทุกอย่างพร้อม เพื่อทำให้ย่อยง่ายที่สุด ผนังลำไส้เล็ก ยังมีวิไลซึ่งเป็นติ่งเล็กๆ ที่ช่วยดูดซึมสารอาหารแล้วส่งเข้าสู่กระแสเลือด กระบวนการนี้ทำให้สารอาหารเดินทางไปยังทุกเซลล์ในร่างกาย เพื่อใช้เป็นพลังงาน และเพื่อซ่อมแซมส่วนต่าง ลำไส้เล็ก จึงเป็นหนึ่งในจุดสำคัญยิ่งของระบบย่อยอาหาร ที่คอยรับประกันว่าเราจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากอาหารที่กินเข้าไป หลังจากลำไส้เล็กดูดซึมสารอาหารเกือบทั้งหมด แล้วก็ถึงคราวที่ลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ต่อ ที่นี่จะจัดการกับเศษอาหารที่ร่างกายไม่สามารถย่อยหรือนำไปใช้ได้ อีกในลำไส้ใหญ่น้ำและเกลือบางส่วนจะถูกดูดกลับสู่ร่างกายทำให้กากอาหารค่อยให้แข็งตัวกลายเป็นอุจจาระ ซึ่งเป็นวิธีที่ร่างกายกำจัดของเสียและรักษาสมดุลเมื่อถึงเวลาที่จะขับถ่าย อุจจาระจะเคลื่อนผ่านไส้ตรงและออกจากร่างกาย กระบวนการนี้ คือจุดสิ้นสุดของเส้นทางการย่อยอาหาร ตั้งแต่เริ่มต้นที่คำแรกในปากจนถึงการกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากร่างกายลำไส้ใหญ่และไส้ตรง จึงเปรียบได้กับหน่วยทำความสะอาดของระบบย่อยอาหาร เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายกำจัดสิ่งที่ไม่ต้องการ สุดท้าย เมื่อเรามาถึงช่วงท้ายของวิดีโอนี้ คุณสามารถใช้รายการทางด้านซ้าย เป็นคู่มือในการตรวจสอบว่าคุณเข้าใจส่วนสำคัญของระบบเมสตาในร่างกายหรือไม่ สิ่งสำคัญคือคุณสามารถอธิบายอวัยวะและหน้าที่ของมันได้ แต่ละอวัยวะทำอะไร และทำไมมันถึงสำคัญต่อความเป็นอยู่ที่ดีของเรา ลองคิดถึงการทำงานร่วมกันของระบบต่างๆในร่างกายด้วย เช่นระบบไหลเวียนโลหิต ที่ลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารไปยังเซลล์ระบบการหายใจที่นำออกซิเจนเข้ามา และกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ และการย่อยอาหารที่สลายอาหาร และดูดซึมสารอาหารให้คุณมั่นใจว่าคุณรู้จักคำสำคัญในวิดีโอ และคำอธิบายในรายละเอียดวิดีโอ คำเหล่านี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าระบบแต่ละส่วนเชื่อมโยงกันอย่างไร และทำไมเราถึงมีชีวิตได้ หากยังมีส่วนไหนที่ไม่ชัดเจน ลองดูคำอธิบายวิดีโออีกครั้ง หรือกลับไปดูวิดีโอซ้ำ เพราะการทบทวนเป็นวิธีเรียนรู้ที่วิเศษมาก ขอบคุณที่ติดตามชม หากคุณต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับร่างกายของเรา สามารถคลิกไปยังวิดีโอถัดไปที่ปรากฏด้านบนนี้ได้เลย